ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย
ในเถรคาถา ในเถรคาถานะครับ ที่ในสมัยปัจจุบันเขาบอกว่า อารมณ์ของวิปัสสนาจะต้องเป็นปัจจุบันอารมณ์เท่านั้นกับบางสำนักบอกว่าก็คือสิ่งที่ปรากฏที่กำลังปรากฏ จึงจะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานี่นะฮะ แม้แต่ว่าเรานำ ในทีฆานิกายนะฮะ ในทีฆานิกาย
อรรถกถา
อรรถกถาทีฆานิกายและอะไรสูตรอะไรนะ
อรรถกถาสามัญญผลสูตร
สามัญญผลสูตรนั้นก็ยังเขาก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อนะครับ ก็ผมไปเจออีกแห่งหนึ่งนะฮะในขุททกานิกาย เถรคาถาสารีปุตตะเถรคาถาที่สอง ท่านกล่าวว่าอย่างนี้ครับ ชื่อว่าชวนะปัญญา เพราะอัตถะว่าปัญญาเทียบเคียง พินิจพิจารณา ทำให้แจ่มแจ้งว่า รูปทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันนั้นน่ะไม่เที่ยง เพราะอัตถะว่าสิ้นไป เป็นทุกข์เพราะอัตถะว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอนัตตาเพราะอัตถะว่าไม่มีแก่นสาร แล้วแล่นไปในพระนิพพานเป็นที่ดับรูปได้ไว นะฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของเวทนาเหมือนกันนะฮะพิจารณาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ว่าอยู่ในสามัญลักษณะนี่นะฮะ คือตอนท้ายว่าแล้วแล่นไปในพระนิพพานเป็นที่ดับ รูปเวทนาสัญญาได้ไวเนี่ย ชวนะ ปัญญาอันนี้เนี่ย เป็นมหากุศลญาณสัมปยุตในโลกียจิตหรืออยู่ในโลกุตระจิตครับที่ว่าเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็คือปัญญาในชวนะในมโนทวารวิถี ขณะที่เจริญวิปัสสนาถูกไหมฮะที่ผมอ่านมาเนี่ย ถูกไหมฮะมันก็พิจารณารูปในอดีตในปัจจุบันในอนาคต เนี่ยนะฮะว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย อันนี้เนี่ยกำลังอยู่ในกำลังพิจารณา สามัญลักษณะ ก็เป็นวิปัสสนาว่าเถอะกำลังเป็นวิปัสสนาเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ได้ทั้งรูปพิจารณารูปที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคต นะฮะแต่ตอนท้ายนี่นะฮะ บอกว่า เมื่อพิจารณา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วแล้วแล่นไปในพระนิพพาน ซึ่งเป็นที่ดับ รูปได้ไว อันนี้เนี่ยครับเลยไปถึง โลกุตระยังครับ
ก็นิพพานก็แล่นไปนิพพานก็
แล่นไปในนิพพานได้ไวด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นพุทธพจน์เป็นข้อความในปฏิสัมภิทามรรค
นะ
ท่านอรรถกถาตรงนี้ยกมาจากปฏิสัมภิทามรรค ปัญญากถา นั่นแหละ
ครับ
ในหัวข้อว่าชวนะปัญญา ในปัญญา10กว่าชนิดเนี่ยนะ ปัญญา10กว่าชนิด นั้นอรรถกถาตรงนี้มี ในข้อความในปฏิสัมภิทามรรคปัญญากถาชื่อว่าปัญญากถา ตรงนี้ได้รับการอ้างจากอรรถกถาหลายๆแห่งแม้กระทั่งอรรถกถา ลักขณสูตรทีฆนิกายเนี่ยนะที่เราเคยเรียนเรื่องกรรมอ่ะ ตรงนั้นก็ท่านก็ยกข้อความในปฏิสัมภิทาอย่างนี้ แล้วก็ที่อื่นๆอีกก็ยกข้อความอันนี้ไป พันถ้า ยอมรับการเจริญวิปัสสนาตามปฏิสัมภิทาหรือตามพระไตรปิฎกเนี่ยนะ เขาไม่เกี่ยงอารมณ์อะไรเลย
ใช่
คือไอ้ที่เขาเกี่ยงนี่เกี่ยงว่ากิเลสพึงเกิดแต่อารมณ์ใดก็พึงห้ามแต่อารมณ์นั้นนะ พันหลักการกว้างๆใหญ่ๆก็อย่าง ที่พระองค์ตรัสกับพระราธะในขันธวารวรรคนะที่ว่า เธอจงเป็นผู้ไม่เพ่งเล็งในรูปขันธ์ที่เป็นอดีต คำว่าเพ่งในที่นี้หมายถึงอภิชาคืออย่าไปมีอภิชาใน รูปขันธ์ที่เป็นอดีต อย่ายินดีรูปขันธ์ที่เป็นอนาคต แต่ไม่ได้บอกว่าอย่าไปพิจารณาขันธ์ที่เป็นอดีต อย่าไปพิจารณาขันธ์ที่เป็นอนาคต ท่านไม่ได้ห้ามแบบนั้น ท่านบอกว่าอย่าเพ่งเล็งหมายความว่าสำนวนทั่วๆไปก็บอกอย่าอะไรอาวรณ์กับสิ่งในอดีตเลยแล้วก็อย่าละห้อยหาสิ่งที่เป็นอนาคตต่อไป แล้วก็สิ่งที่เป็นปัจจุบันนี้ก็ปฏิบัติเพื่อนิพพิทา วิราคะนิโรธะเนี่ยนะ เพื่อตัดฉันทราคะในขันธ์เหล่านี้ทั้งหมด คือพยายามจับจุดประสงค์ของการ บำเพ็ญไตรสิกขาหรือโดยเฉพาะปัญญาสิกขาเนี่ยนะ เราก็ ยอมรับอยู่แล้วว่าการบำเพ็ญไตรสิกขาเหล่านี้เพื่อถอน ตัณหาถอนอวิชชาในขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้น ทีนี้ถ้าหากว่าขันธ์เหล่านั้นถ้าไม่พิจารณาเลยนะอะไรจะเกิดขึ้น หรืออย่างหนึ่ง การเจริญวิปัสสนาก็คือการพิจารณาอริยสัจใช่ไหม อริยสัจพ้นเกิดแก่เจ็บตายไหม ไม่พ้นแล้วตอนนี้เราอยู่ระหว่างไหนไอ้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยอยู่ขณะไหน งั้นเกิดก็คิดไม่ได้เพราะมันผ่านมาแล้วอดีต ตายก็ไม่ต้องเอามาคิดเพราะมันยังไม่ถึงเพราะตอนนี้ยังเป็นอยู่ ก็แล้วเพ่งยังไงล่ะคะนี่ ทีนี้ถ้าไม่เอานะปฏิสนธิก็ไม่คิดเรื่องจุติก็ไม่คิดต่อไป แล้วภพหน้าเราจะไปกลัวทำอะไรใช่ไหม และอดีตภพวัฏทุกข์อันยาวนานเราก็ไม่น่ากลัวอะไร แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก พระพุทธเจ้าเตือนเสมอเลยในโดยเฉพาะพระสูตร ที่แสดงถึงเรื่องวิปัสสนาทั้งหลาย ท่านก็เวลาเห็นอะไรเนี่ยนะสมมติว่าไปเห็นทุกขตะเข็นใจ ที่เรียกว่าโรคเต็มไปด้วยโรคพิการทั้งหลายแหละ ให้น้อมเข้าไปเลยว่าแม้ในอดีตเราก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้ว ท่านให้น้อมไปเลยนะว่าอดีตก็เคยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทีนี้ถามว่าอนาคตถ้ายังตัดกิเลสไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ไหม เป็น ทีนี้แก้ยังไงล่ะ ที่จะไม่ให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะแก้ตรงไหน หรือว่าแต่ถ้ามาถึงก็แหมวิปัสสนาผู้อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เข้าพระสมาบัติเลยนะถ้าขั้นนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ไอ้ปัญหาก็คือไอ้ที่เจริญเนี่ยนะในวัฏฏะก็ไม่ค่อยจะเห็นโทษเลย บุญบาปก็ไม่ค่อยจะรู้นรกสวรรค์ก็ไม่ค่อยจะเอามาคิด ตายวันตายพรุ่งก็ไม่คิดคิดแต่จะเอาอย่างเดียวนะกามวิตกพยาบาทวิตก ก็หมกมุ่นแต่ในวัตถุกามทั้งหลายเหล่านี้อยู่ตลอดแล้วก็มาวิจารณ์เรื่องวิปัสสนาเนี่ยเสียหายชนิดที่เรียกว่า มีอยู่สูตรหนึ่ง เจ้าเขาเป็นกษัตริย์ลูกพระราชาเข้าไปถามสามเณรรูปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ผู้ที่สงบจากกามเนี่ยนะ บอกเขาเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวเองเนี่ยหมกมุ่นในกามถูกกามเนี่ยย้อมอยู่ใช่ไหมพอไปพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม เขาก็รับไม่ค่อยได้ ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่เห็นภายในวัฏฏะจริงๆเนี่ยนะเขาจะไม่ปฏิเสธบทและพยัญชนะทั้งหลายเหล่านี้เลย เพราะเขาจะดูว่า วัตถุประสงค์ที่แสดงเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเนี่ยแสดงทำไม เราคงไม่ลืมใช่ไหมว่าพระพุทธเจ้าแสดงอุปาทานขันธ์ห้าเพื่ออะไร ประกาศอุปาทานขันธ์ห้าเพื่ออะไรเพื่อเบื่อหน่ายและ คลายกำหนัดการพูดถึงอดีตหรืออนาคตก็ตามถ้าไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายที่เรียกว่าพละวิปัสสนาเนี่ยนะก็ไม่ควรพูดอยู่แล้ว ถึงปัจจุบันนี้ก็ตาม สมมติถ้าเอาแต่เฉพาะเรื่องในปัจจุบันมาพูดนะเราจะรู้อะไรบ้างเอา
ก็ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่การสอนการปฏิบัติธรรมที่แตกต่างไปจากคัมภีร์เนี่ย แตกต่างไปแล้วก็ไปตั้งกฎเกณฑ์เอาเองอะไรนี่นะครับ แม้แต่เราอ้างพุทธพจน์ไปก็ยังไม่ยอมรับนะ เราอ้างพุทธพจน์ไปบอกว่า วิปัสสนาญาณนั้นมีเจ็ดได้แก่อตีตารมณ์อนาคตารมณ์ปัจจุบันนารมณ์ ปริตารมณ์มหคตารมณ์แล้วก็อัจฉตารมณ์ อะไรนะ
พหิทธา
พหิทารมณ์อะไรนี่นะฮะ ท่านก็แยกบอกเอ๊ะวิปัสสนาต่างกับวิปัสสนาญาณนะ เอ๊ะต้องไปดูก่อนนะที่ท่านว่ามาเนี่ยคำว่าวิปัสสนาญาณนั้นมีเจ็ดอย่างนี้นะถ้าวิปัสสนาเฉยๆนะมันอาจจะปัจจุบันอย่างเดียว
ตรงนั้นท่านพูดว่าอารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ยนะ คือคำว่าวิปัสสนากับคำว่าญาณเนี่ยนะสองคำนี้มันต่างกันตรงไหนมันเหมือนกับคำว่าแก่นสาร วิปัสสนาก็เป็นชื่อของปัญญาญาณก็เป็นชื่อของปัญญานะ มันก็คือสิ่งเดียวกันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า ปัญญาปัญญาอย่างเงี้ยนะถ้าแปลทับศัพท์นะหรือแปลว่าความรู้ความรู้อย่างเงี้ยนะก็เท่านั้นเอง
ซึ่งผมก็ลอกไปตามคัมภีร์เลยปัญญาญาณจริงๆในอรรถกถา
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าหากว่าถึงยังจะไม่เลื่อมใสในคำสอนส่วนนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าปฏิบัติตามคำสอนในส่วนอื่นที่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดก็ดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้าตรงไหนที่เราไม่เห็นด้วยแล้วรีบปฏิเสธ ตรงนี้เสียหายมาก คือ คำบางคำนั้นถ้าเกิดไป คำสอนนั้นถูกแล้วถ้าเราไปปฏิเสธว่าคำสอนนั้นไม่ถูกอันนี้มันมีโทษเนี่ยนะ ก็ห่วงตรงนั้นแหละนะตรงอื่นๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก ห่วงตรงไหนที่พระผู้มีพระภาคก็แสดงไว้ แล้วก็คำสอนเหล่านั้นก็ช่วยให้พ้นทุกข์ได้จริงทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดผู้หนึ่งไปปฏิเสธไปกล่าวจ้วงจาบไปดูหมิ่นไปตำหนิก็เท่ากับตำหนิว่า ไม่ใช่สวากขาโต เมื่อตำหนิว่าไม่ใช่สวากขาโตแล้วนะบทที่เหลือจะตามมาทั้งหมดเลย ว่าธรรมะเหล่านั้นไม่เป็นไปเพื่อสันทิฏฐิโกกาลิโกเพราะเป็นไม่ใช่สวากขาโตตั้งแต่แรกแล้วแปลว่าพูดไม่ดีตั้งแต่แรก ถ้าพูดไม่ดีแล้วอ่ะการปฏิบัติหรือผลแห่งการปฏิบัติ จะดีได้ยังไง ก็เท่ากับปฏิเสธตั้งแต่ในชั้นต้นทีนี้การปฏิเสธเหล่านั้นมีโทษเนี่ยนะมีโทษ มันก็อะไรที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อะไรที่เป็นไปเพื่อความพ้นโทษ แล้วก็ละละเว้นเว้นเธอเนี่ยนะ แต่ถ้าหากว่าเราปฏิเสธถ้าช่วยกันปฏิเสธคนนี้ปฏิเสธซ้ายคนนั้นปฏิเสธขวาคนนี้ไม่รับสูตรนั้นคนนั้นไม่เอาสูตรนี้ คำสอนจะเหลือได้ยังไง ก็เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์อะนะเสร็จแล้วก็มาต่างวิจารณ์กันว่าบางคนไม่เอาหรอกส่วนเท้าบางคนไม่เอาส่วนแขนบางคนไม่เอาส่วนหูบางคนไม่เอาส่วนจมูกบางคนไม่เอาส่วนพระเศียรอย่างเงี้ยก็ทำลายกันชัดๆนะ คำสอนก็เหมือนกันที่ตรงไหนที่พระองค์แสดงไว้ก็ควรที่จะรับเธอ และอีกอย่างหนึ่งพระองค์ก็บอกแล้วว่าคำสอนใดที่พระองค์ตรัสไว้คำสอนนั้นน่ะเป็นศาสดาเมื่อการล่วงไปแห่งเรา เมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยนะคำสอนทั้งหมดจะเป็นศาสดา แล้วก็อรรถกถาด้วยฎีกาด้วยท่านก็ยังบอกเลยว่า เมื่อเรามีพระชนอยู่เท่ากับเราผู้เดียวตามโอวาทสั่งสอนอนุสาสนีเธอทั้งหลาย แต่เมื่อเราดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้า 84,000 องค์เนี่ยจะตามโอวาทอนุสาสนีพวกเธอทั้งหลาย ต่อไปเนี่ยนะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับไม่ยอมรับว่าคำสอนที่พระองค์แสดงไว้เนี่ยนะ ช่วยเราไม่ได้เราก็เท่ากับแหมสูตรนั้นก็เท่ากับสมมตินั้นหนึ่งธรรมขันธ์เท่ากับพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ ถ้าบอกว่าธรรมขันธ์นี้ ช่วยให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้หรือว่าไม่ใช่เราก็ปฏิเสธไป อันนี้ย้อนกลับมาเรื่องวิปัสสนาที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันอะไรก็เหมือนกันถ้าอ่านขันธวรวรรคสลายตนะวรรคอ่านสังยุตตนิกายและจำให้มันได้ทุกสูตรนะ จะรู้ว่า พระองค์สอนหมดเลย คัมภีร์อื่นๆก็สอนอีกตั้งเยอะแยะแล้วก็อตีตาอตีตติกะอตีตารมณติกะเนี่ยนะในอภิธรรมทั้งเยอะแยะไปหมดเลยแม้กระทั่งในขันในคัมภีร์ไม่รู้กี่สิบคัมภีร์เนี่ยนะที่พูด ทีนี้ถ้าปฏิเสธโหปฏิเสธไม่รู้กี่คัมภีร์ต่อกี่คัมภีร์ทีนี้ถ้าปฏิเสธปั๊บก็ไม่ควรต่อการ เพ่งเมื่อไม่ควรต่อการเพ่งก็ไม่เอามาใคร่ครวญ พระธรรมทั้งหลายถ้าไม่เอามาใคร่ครวญถามเราจะเกิดหิริโอตตัปปะไหม ซึ่งพระธรรมเหล่านั้นพระองค์ก็แสดงไว้ดีแล้วเนี่ยนะ ยังชอบพุทธพจน์ใน กีตากิริสูตรว่าสาวกทั้งหลายควรทำในใจว่า เรานี้เป็นผู้ไม่รู้ พระศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เนี่ยนะ แล้วก็พระองค์แสดงไว้ยังไงเราก็ควรปฏิบัติตามนะก็ควรปฏิบัติตามแล้วก็มีอยู่พยัญชนะหนึ่งก็บอกว่าไม่ควรไปต่อรองอะไรทั้งนั้น นะ แล้วก็มีอยู่สูตรหนึ่งนะที่พระองค์ตำหนิอุบาสิกาคนหนึ่ง ที่ว่า อุบาสิกาพูดถึงว่าอุบาสกคนหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์อีกคนหนึ่งอยู่เป็นฆราวาสจุติแล้วไปเกิดในดุสิตก็สงสัยเอ๊ะพระพุทธเจ้ารู้หรือว่าพระองค์ไม่รู้ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นเนี่ยนะ คือพระองค์เนี่ยพยากรณ์อุบาสกสองท่านว่าไปดุสิตทั้งคู่เนี่ยนะอีกคนหนึ่งประพฤติพรหมจรรย์อีกคนหนึ่งไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย นางก็สงสัยพระพุทธเจ้าตำหนิแรงมากสูตรนั้นบอกว่าอุบาสิกาคนนั้นเป็นใคร พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นใคร เนี่ยนะ มันก็มันเทียบกันไม่ได้เลยนะมันติดกันไม่ได้เลย มันถ้าเราไปวิจารณ์แล้วก็สร้างความเสียหายมากๆขนาด อย่าว่าระดับเราทั้งหลายในยุคนี้เลย ไปดูเถอะในพระมหาเอายกพระมหากัจจายนะเนี่ยนะที่เป็นเอตทัคคะเป็นผู้เลิศในการแสดงความย่อๆให้พิสดารเนี่ยนะ เวลาใครมาถามปัญหาท่านท่านจะบอกว่าทำไมท่านละเลยไม้แก่นมาถามกิ่งถามใบอะไรเงี้ยนะ พระพุทธเจ้ายังอยู่ทำไมท่านไม่ไปถามเหมือนกัน ท่านมีความเคารพยำเกรงในพระธรรมคำสอนมากโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็บอกแล้วก็หลายๆสูตรนะบอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงนะเป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างนั้นจริงๆในยุคนี้ถ้าหากว่าเราไม่เอาพยัญชนะไม่เอาคำสอนเหล่านี้เป็นหลักถามจริงๆเราจะเอาอะไรเป็นหลัก พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยเราจะเอาส่วนไหนจริงๆอะ ถามหาเราจะเอาองค์พระพุทธเจ้าเป็นหลักเนี่ยนะพระองค์พระพุทธเจ้านี่ก็เหลือแต่เฉพาะถ้าในส่วน อัตถิอิมัสมิงกาเยเกสาไล่มาในร่างกายพระองค์นะพระเกศาธาตุมีอยู่บ้าง ที่พระองค์ให้ตปุสสะกับพลิกะไปทำเจดีย์ไว้นะ นี่ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็พระเมาลีที่พระองค์ตัดแล้วก็อยู่ที่ ดาวดึงส์นู่นนะ ส่วนพระโลมานี่ไม่ได้ยินว่าอยู่ที่ไหนแต่เกศานี่รู้ ทีนี้พระนักขา เล็บไม่เหลือ ที่เหลือก็คือพระทันตะคือฟันเนี่ยนะอย่างพระทันตะหรือพระเขี้ยวแก้วทาถะก็เขี้ยวนะก็เหลือที่ศรีลังกาบ้างที่ดาวดึงส์บ้าง แล้วส่วนพระ อุรังคธาตุอย่างเงี้ยนะก็โน่นบางส่วนก็อยู่ ที่ไหนที่ใกล้ๆลาวนะอะไรนะ ที่ไหพระรานะ กระดูกไหพระราเนี่ยอยู่ที่พระธาตุพนม พระธาตุพนมแล้วก็มีกระจัดกระจายทั่วๆไปเนี่ยนะในตอนนี้ไม่รู้ที่ไหนเป็นที่ไหนบ้างแล้ว ในส่วนรูปประขันเท่านั้นเองนะของพระองค์ก็ยังยากแล้วเราจะเอาส่วนไหนๆที่เราจะเอามาเป็นสรณะเอาพระพุทธรูปเลย พระพุทธรูปนี้จะเอาองค์ไหนล่ะประเทศไทยนี่มีไม่ต่ำกว่าล้านองค์อ่ะ แล้วก็ที่เสาชิงช้าไม่ใช่น้อยๆเลยนะ จะขนมาสักกี่สิบล้อล่ะไม่ใช่นี่นะ แล้วจะเอาส่วนไหน นี่ถ้าหากว่าเราไม่มีความชัดเจนไม่เข้าใจคุณแล้วก็ น่าเห็นใจจริงๆนะว่า ถ้อยคำแต่ละคำที่เราพูดออกไปเนี่ยนะ เอาเจตนานั้นมาจับดูเถอะ แล้วจะรู้ว่าเจตนาอันนั้นมันก็เหมือนกับค้าขายนั่นแหละ จะกำไรหรือจะขาดทุนก็อยู่ตรงนั้นแหละ ยิ่งคำพูดใดถ้าเป็นไปเพื่อปฏิเสธคำสอนด้วยก็อันนี้ขาดทุนแรงมาก คือขาดทุนแรงยังไงก็บอกว่าก็พระพุทธเจ้าชี้ประตูแห่งอมตะแล้วเราไปบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ แสดงก็ยอมรับประตูอื่นถ้ายอมรับประตูอื่นอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็ไปหาทางอื่น ถ้าไปหาทางอื่นก็แปลว่าเราหันหลังให้กับ คำสอน ถ้าเราหันหลังให้กับคำสอนก็บอกว่าฉันไม่เอาแล้วพระพุทธศาสนาไม่เอาพระพุทธเจ้า เราก็คิดว่าสะสมอุปนิสัยอย่างนี้ไว้แล้วถ้าพระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาเราจะเอาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ายังไงก็มาสอนสิ่งเดียวกัน พระพุทธเจ้าในกาลสามเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่มีความต่างกัน คือที่ว่าไม่ต่างกันไม่ต่างกันในส่วนของคำสอนคือประกาศไตรสิกขาเหมือนกันแสดงอริยสัจเหมือนกัน ซึ่งเราก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ เรื่องที่น่าเศร้ามากในยุคนี้ก็คือคำสอนจะหมดไปเนี่ยนะอันนี้ก็ พูดแบบหมอบรรลบบอกไม่ต้องไปดูหนังที่ไหนมันเรื่องเศร้าอีกแล้วเหมือนกัน มันจะหมดจริงๆนั่นแหละ ไม่ล้อเล่นแน่หมดแน่ๆ เพราะว่าดูแล้วก็อย่าว่าคนนอกเลยคนในนี่แหละตัวดีเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวก็ถึงยุคพระศรีอาน
อ๋อนู่นนะ
ยังไม่ถึง
ก็อายุสักก็คิดดูนะเกณฑ์เฉลี่ยอายุ 80,000 ปีนะ ตอนนี้จะถึง80 ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คูณกี่ครั้งมันจะได้ 80,000 ปีอ่ะ คนละยุคคนละสมัยเลยอีกนานมากอีกหลายล้านปีนะไม่ต้องห่วงอ่ะ แผ่นดินสูงโยชน์หนึ่งอ่ะนะ ก็ประมาณสัก20 กิโลเมตรนะแผ่นดินสูงขนาดนั้นนะพระศรีอานจึงจะมา
แล้วต่อจากพระศรีอานนี่เป็นองค์ไหนรู้ไหมครับ
สิ้นกัป ทำลายแล้วก็กัปก็ว่าง
ถ้าสิ้นศาสนาพระศรีอานแล้วกลับทำลายเลย
กัปจะถูกทำลายกัปทำลายก็กัปใหม่ตั้งขึ้น กัปใหม่ตั้งขึ้นก็ถ้าเป็นเขามีอยู่สองอย่างคือสุญญกัปกับอสุญญกัป สุญญกัปนี่แปลว่ากัปที่ว่างเปล่าศูนย์นะว่างว่างในที่นี้ไม่ใช่ไม่มีกัปกัปมี
แต่ไม่มีพระพุทธเจ้า
แต่ไม่มีพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสุญญกัป ทีนี้อีกกัปอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า อสุญญกัป คือกัปที่มีพระพุทธเจ้า ทีนี้กัปที่มีพระพุทธเจ้าก็แบ่งเป็นว่ากัปที่มีพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ก็มีกัปที่มีพระพุทธเจ้าสององค์ก็มีกัปที่มีพระพุทธเจ้าสามองค์ก็มีสี่องค์ก็มี กัปที่มีพระพุทธเจ้าห้าองค์ก็มีแต่ว่าตามประวัติตามพุทธวงศ์แล้วเนี่ยนะที่ผ่านมา28พระองค์เนี่ยมีกัปเนี่ยพระพุทธเจ้ามากที่สุด กัปอื่นๆเนี่ยน้อยมากบางทีเนี่ยว่างจากพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเนี่ยหนึ่งอสงไขย หนึ่งอสงไขยกัป หนึ่งอสงไขยกัปเลยนะจากพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งถึงองค์หนึ่งไง ว่างยาวขนาดนั้น ก็คือหนึ่งกัปก็หน่วยก็คือเท่ากับศูนย์หนึ่งตัวใช่ไหมก็เลขศูนย์อย่างเงี้ย140ตัวนะ เป็นหน่วยวัดของคำว่ากัปแล้วนั่นเรียกอสงไขยกัปพระพุทธเจ้าไม่มีเลยตลอดระยะเวลาเท่านั้น ทีนี้ไม่มีเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามีใครจะบรรลุมรรคผลไม่มี ก็อยู่ค้างเติ่งไว้เฝ้าวัตตะไป กัปหนึ่งก็ถมกระดูกกองพเนินเทินทึกไป คือมันกองพเนินจนว่าสะสมแบบนี้มากจนเห็นอะไรแล้วมันชอบได้เลยเกิดอภิชากับโทมนัสได้รวดเร็วรุนแรงขนาดเนี่ยนะกิเลสมันมีกำลังเท่าที่เห็นเนี่ยด้วยอนุภาพของการ สั่งสมกิเลสเอาไว้เนี่ยนะสั่งสมไม่มากมากเหลือเกินเนี่ยนะ แล้วก็นั้นคำสอนเหล่านี้เนี่ยนะถ้าเป็นสมัยพุทธกาลแล้วท่านตื่นตัวมากที่จะรีบเร่งในการศึกษาและการปฏิบัติตามเพราะว่า โอกาสที่จะได้ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามเนี่ยนะน้อยมาก คือพูดถึงความยากนะพระองค์ก็ตรัสอยู่แล้วว่าพุทธุปาโททุลโภการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยากนะ แล้วก็การเป็นมนุษย์ก็เป็นของยากการที่จะมีชีวิตอยู่ก็เป็นของยากเพราะฉะนั้นความยากทั้งหลายเหล่านี้เธอก็ได้แล้วเธอไม่ควรประมาทนะ แล้วก็เราก็ไม่ควรประมาท ในชีวิตของเราด้วยแล้วก็ไม่ควรประมาทในคำสอนด้วยเพราะว่าตอนนี้ที่พึ่งที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆก็อาศัย คำสอนถ้าหากว่าทิ้งคำสอนไปแล้วเนี่ยนะอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไปงานศพ ทั้งหลายแหละเนี่ยถ้าเป็นงานศพที่เขาสวดอภิธรรมครบทั้ง7คัมภีร์เนี่ย คัมภีร์ที่1ก็กุศลธรรมากุศลธรรมาคัมภีร์ที่2ก็ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทแล้วก็วิญญาณขันโทตัตถกตโมรูปขันโทนะ ตัตถกตโมรูปขันโทก็รูปขันเนี่ยเป็นไฉน ยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาริกังวาเนี่ยนะว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตใกล้ไกลเนี่ยนะ ทั้งหมดนั้นชื่อว่ารูปขันธ์แต่ถ้าเป็นที่อื่นบอกว่าเนตังมะมะเนโซหมัสมิเนโซเมอัตตาติให้เธอตามเห็นรูปเหล่านั้นว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเรา พระองค์ก็สอนเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็สอนมากแห่งจน สำนวนว่าถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยพระอันนี้จะเกลื่อนตามากนะนั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราอาจารย์เคยสอนเจอบ่อยไหม นะบ่อยจนที่เรียกว่าจนถ้าเป็นสมัยก่อนนะผ่านนะรู้แล้ว จนเขา สัจจกะนิครนเนี่ยนะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีปกติสอนว่ายังไง สอนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่แหละปกติสอนอย่างนี้จริง มันก็บอกแม่เดี๋ยวถ้าเจอนะจะแก้ซะหน่อย <laughs> จะแก้ทิฏฐิพระพุทธเจ้าซะหน่อยเหมือนกัน นะเขามีมานะขนาดนั้นนะแต่ตอนหลังพระองค์ก็ แสดงธรรมให้เขาฟัง ชาตินั้นไม่ได้บรรลุแต่ว่าตอนหลังหลังพุทธปรินิพพานตอนหลังก็บรรลุแล้วสัจจกานิโครนเนี่ยพ้นทุกข์ไปเรียบร้อยแล้ว ได้ศัตรูเป็นบัณฑิตก็เลยได้ดีนะ แต่ว่าพระองค์แก้ตั้งแต่สมัยนั้นนะแต่ถ้าไม่แก้เลยก็ยุ่งเหมือนกันนะ ในบาปอีกบาปเนี่ย สำคัญก็บุญทำได้ไม่มากก็อย่าทำบาปให้มากนี่ก็ถือว่าได้บุญเยอะแล้วนะ คำสอนข้อแรกว่าสัพพปาปัสสะการนังเนี่ยอย่าทำบาปนะ กุศลสูปสัมปทาแล้วก็บำเพ็ญกุศลสจิตตะปริโยทปานังก็ทำจิตของตนให้ขาวรอบให้สะอาดบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นบาปถามว่าที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยบาปทวารไหน กายวาจาใจเนี่ยนะ ถ้า น่ากลัวรุนแรงที่สุดคือทวารใจ แต่ทีนี้ทวารใจที่หลุดออกมาสังเกตเห็นบ่อยก็คือทาง วาจาเนี่ยนะ กายก็ตามมาจริงๆใจเนี่ยทำมากรองลงมาก็ วาจา ตามหลังไปก็เป็น กายอะไรก็ตามถ้าล่วงมาทางกายนี่แหมแสดงว่าสิ่งนั้นก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะแต่ว่าอย่างอื่นนะกรรมบทที่มันล่วงได้บ่อยอ่ะคือข้อแรกเริ่มตั้งแต่มิจฉาทิฏฐินะข้อสุดท้ายเริ่มมา มันจะผิดได้ตามสมควร แต่ถ้าขนาดถึงกับทำปาณาติบาตแล้วก็แสดงว่าหยาบมากนะ แต่ตัวบาปที่ทำบ่อยทำจนชำนาญมากก็เป็นบาปทวารใจนั่นแหละ เริ่มตั้งแต่มิจฉาทิฏฐิก่อน ถ้าเรามิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิก็คือไม่เชื่อ10ประการปฏิเสธ10อย่างนั่นแหละเรียกว่า มิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะ สำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะด้วยกุศลธรรมที่เราตั้งใจฟังด้วยดีก็ขอให้เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ขอให้เจริญงอกงามในพระศาสนาของพระศาสดาได้รับประโยชน์โลกนี้ได้รับประโยชน์โลกหน้าให้ได้เข้าถึงประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทั่วหน้ากันขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสมบูรณ์ภูมิพ้นเจริญงอกงามในชีวิตหน้าที่การงานประสบแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านตลอดไปเนี่ยนะขออนุโมทนาด้วย
ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความ ตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมยะพิทังปัจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด